ดูเปลี่ยนคนเป็นนางฟ้า โอ้โห สวยมาก สวย ก่อนแต่งนะฮะ และนี่คือหลังแต่งครับผมท่านผู้ชม สวย โอ้ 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 my god โอ้ โอ้ my god โอเคครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iOATChannel นะครับ วันนี้เราอยู่กับ รายการดูไปขำไปครับผม ในคลิปเนี้ยนะครับผม จะพาเพื่อนๆนะฮะ ไปดูเทคนิคการแต่งหน้า ขั้นเทพครับผม ซึ่ง เทคนิคแบบเนี้ย มันจะเป็นเทคนิคที่ทำให้เป็ดนะฮะเป็นหงส์ได้เลยนะครับผม ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นคนให้เป็นนางฟ้านะครับ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผม ไปคลิปนะฮะ ผู้หญิงใส่แว่นนะครับผม ไป ปรับหน้าครับ แปะหน้าครับ เขียนคิ้วครับผม อ่า ทาครับผม รู้สึกว่าเริ่มมีตาสองชั้นแล้วนะ ว้าว สุดยอด อือหือ โอ้ ทาลิปครับผม แปะ โอ้โห ดู ดูที่ท่านผู้ชม ดู ดู เดี๋ยวจะให้ดู ภาพแรกครับ ก่อน ก่อนแต่งนะ เนี่ย ก่อนแต่ง หลังแต่งครับ โอ้โห โคตรแตกต่างนะครับผม แต่โครงหน้าก็ยังออกเหมือนเดิมอยู่นะครับผม สวยมากเลยนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู คนต่อไปแล้วกันนะฮะ คนต่อไปครับ หน้าตาเขาจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม ดูเหมือนว่าเขาจะหลอก หลอกเราหรือเปล่านะ โอเค ดู ย่นครับ หนังย่น เอาอะไรทาเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยม โปะครับผม ปะครับ แปะครับ โอ้หน้าขาวโว้เลยเว้ย เข้าอะไรทาเนาะ แล้วกันคิ้วครับผม ทาคิ้วครับ อุ้ยตาเริ่มมีสองชั้นแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ คมมาก อือหือ เริ่มมีดั้งแล้ว ดั้งเริ่มมีแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาอะไรแปะนะ เมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีก๊อตเทปหรือเปล่า อ่า มันเป็นอะไรครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครรู้นะฮะ บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า ผู้หญิงคนไหนนะ ที่ดูคลิปผมนะฮะ ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันว่าไอ้นี้มันคืออะไรนะ หน้าเรียวขึ้นเลยนะครับ โอ้ โปะปะครับโปะแล้วครับ โปะคอด้วยนะ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวนะนี่คลิปก่อนแต่งนะครับคลิปหลังแต่งครับผมท่านผู้ชม ดู ดูเปลี่ยนคนเป็นนางฟ้า โอ้โห สวยมาก ผมไม่ชอบเลย <laughs> ดูเพลินดีครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูคนต่อไปแล้วกันอ๋อหน้าตาเขาอาจจะ ไหนครับโอเคเดี๋ยวเราดูกันนะฮะมันจะเป็นยังไง ฟันเขาไหมเขาเป็นอย่างนั้นวะ ใช่อะไรถามวะ นี่เริ่มขาวขึ้นมา เอาอะไรโปะอีกแป้งโปะ แม่ครีมอะไรไม่รู้แม่งขาวจังวะ โหนะครับนี่มีรักยิ้มด้วย โอเค ทาคิ้วแล้วทีนี้ เริ่มออกมาสวยแล้วนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตามีสองชั้นเฉยเลยป่ะโอ้โหจมูกเรียวมาก คางก็เรียว เนี่ยน่ะเขาเอาสกอตเทปใช่ไหมสกอตเทปมาแปะไว้ให้ให้หน้ามันเรียวแปะแค่นี้หน้าเรียวเลย โอเค ทาปากแล้วครับ อืม สวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ my god นางฟ้าชัดๆนี่ก่อนแต่งนะครับ หลังแต่ง โอ้โหนางฟ้าชัด นางฟ้าชัดๆนะครับนางฟ้าชัดๆครับผมท่านผู้ชมหน้าตาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ โอเค อ่าหัวเขาจะ อันนี้หน่อยนะครับผมแต่ว่าก็สวยอยู่นะเดี๋ยวลองดูเขาแต่งหน้านะฮะ ทาครีมทาครีม ไม่รู้ครีมอะไรนะ โปะโปะโปะหน้าขาวขึ้นละ เฮ้ยทาทาผิวขาวเลยว่ะครีมอะไรวะ อือหือ ทาคิ้วแล้วครับ ตาเริ่มมีสองชั้นละ จากตาชั้นเดียว คิ้วเรียวมากนะครับผม นี่เดี๋ยวดูนะผมจะดูตรงนี้นะจากไม่มีดั้งเขาจะทำให้มีดั้งยังไงนะ อืมสวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ อุ้ย my god โอ้โห เออ อุ้ยสวยขึ้นเยอะสวยสวยสวยก่อนแต่งนะฮะ และนี่คือหลังแต่งครับผมท่านผู้ชม สวย ยกนิ้วให้ครับผมธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวเรามาดูกันการแต่งหน้าของเขา ทาครีมแล้ว ครีมอะไรวะ ทำ mini heart ตลอดเลยนะ นี่ ว้าว โอ้คิ้วเริ่มมีละ อ้าว นี่ขนตางอนมาก ดูต่อขนตา ดูมีมิติขึ้นมากเลยนะฮะตา อย่างกับนางฟ้า ดูดูจมูกครับผม เรียวมากนะฮะ แต่งยังไงวะเนี่ย โอเค ลิฟครับ ไงต่อ โอ้โห โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god ผมว่าโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้วนะฮะ <laughs> ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะเนี่ยการแต่งหน้าในสุดยอดจริงๆโอเคครับเดี๋ยวดูคนต่อไปแล้วกัน อันนี้คนนี้เขาแต่งเลยครับรู้สึกว่าหน้าตาเขาจะสวยอยู่นะ เขากันอะไรเนี่ยกันผมเหรอ อือหือ อ้าวเขาใช้อะไรเขียนเนี่ย เขียนไปทำไม โอ้ยเขาจะทำเป็นผู้ชาย เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนผู้ชายเปลี่ยนผู้หญิงกลายเป็นผู้ชายได้ด้วยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อู้ นี่ อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้สุดยอดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูคลิปก่อนนะเนี่ยคลิปก่อนแต่งนะนี่คือคลิปก่อนแต่งนะเขาสวยอยู่แล้วนะ สวยนะฮะเขาจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายนะฮะดู เปลี่ยนเป็นผู้ชายได้ perfect มากครับผม โอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โหตายแล้ว อันนี้ผมดูคลิปอะไรของผมอยู่นะ คนนี้คนต่อไปหน้าตาเขาลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้ อือหือ มา โอ้ ดูแล้วก็ขำเหมือนกันนะ อะไรเนี่ย โอ้โห อือหือ สุดยอดว่ะท่านผู้ชม บอกเลย สุดจัดสุดจัด นางฟ้าจะชัด นี่แหละ วิธีการเปลี่ยนโอ้โห อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการแต่งหน้าขั้นเทพนะครับผมบอกเลยสุดยอดครับ โลกนี้ อยู่ยากแล้วนะฮะ <laughs> ใครที่เป็นผู้ชายนะครับผม เลือกแฟนดีๆแล้วกันนะโอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เดี๋ยว